ขอเจริญพร ญาติโยมทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกัน เดือนละหนึ่งครั้ง ตามที่เราได้ประชาสัมพันธ์ไว้ วันนี้ โครงการปันน้ำใจใส่ถุง นะก็จัดเตรียมอาหารไว้อย่างดี วันนี้ก็จะมีข้าวสวย1ถุงเหมือนเดิม มีแกงเขียวหวานนะเป็นแกงเขียวหวานปลาบด ปลาบดนี่คุณโยมแหม่มสารเหลืองนะได้บริจาคมาได้ร่วมทำบุญมานะโยมก็อนุโมทนาเขาด้วยโยมแหม่ม แล้วก็มี น่องไก่ทอด5น่อง น่องไก่ทอดนะแล้วก็มีหวานก็มี มันต้ม มันต้มจ่องนะก็ร้อนๆนี่ก็จะได้สดชื่น นะก็ เราเตรียมไว้ทั้งหมด120ชุดพร้อมน้ำดื่มด้วยน้ำดื่มคนละ3ขวด เดี๋ยวก็มารับเดี๋ยววันนี้ ก็จะได้นิมนต์พระอาจารย์เจ้าวาดท่านได้แจก เป็นปฐมฤกษ์ก่อนวันนี้เราก็ได้เจ้าหน้าที่ จากหน่วยไหนนะออฟ มาร่วมในการจัด ให้เป็นความเรียบร้อยนั้นบัดนี้พร้อมแล้วนะก็ได้เข้ามารับได้
เอาละครับขอเชิญครับขณะนี้ได้เวลานะครับตามที่เราได้กำหนดไว้
รับมารับ
ก็คือ 4:30 นะครับ รับแล้วนะครับเราก็
เดินมาเดินมาเดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่เดินมา
ไหว้ออกไปเลยน้ำหยิบเลยครับทานไปเลยครับทานไปเลย ทานไปแล้วทานไปเลยทานไปเลยทานไปเลย
ไป
ทานไปเลยครับ ทานไปเลยครับ เอาละครับขณะนี้นะครับ
หยิบเลยหยิบเลยครับหยิบเลย
ท่านพ่อเจ้าว่าท่านพระครูประหลัดอนงสุมังคโลท่านเจ้าคณะตำบลพิจิตรเขต2 เจ้าวาดวัดเจ้าเจ็ดในวันนี้ก็ได้เมตตาเดินทางมาร่วมแจกกับท่านพระมหาสุชีพสุชีโวนะครับเรียนธรรม7ประโยคผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเจ็ดใน
หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย หยิบเลยครับป้าเย็นป้าได้เลยครับป้าได้เลยครับ
นะครับก็ได้ร่วมกัน แจกจ่ายอาหารให้กับ ผู้ที่เข้ามารับบริการ วันนี้เราไม่ใช้คำว่าผู้ยากไร้นะใช้คำว่าผู้ที่เข้ามารับบริการไม่ว่าจะเป็นฐานะอย่างไรก็แล้ว เราแจกให้กับทุกคนที่เข้ามาใช้สิทธิ์ตรงนี้
หยิบเลยหยิบเลยครับหยิบเลยหยิบเลยนมหยิบเลยหยิบเลย
นะครับไม่จำเป็นต้องยากจน ไม่จำเป็นว่าจะต้องร่ำรวยอะไรก็แล้วแต่ทุกคนที่เข้ามาตรงนี้ได้สิทธิ์ทุกคนนะครับและก็ไม่ต้องมีบัตรไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้นไม่มีการตรวจอะไรเลยนะครับเพราะว่าถือว่าโครงการตรงนี้เป็นโครงการที่ให้ด้วยใจนะครับเราให้ด้วยใจและของนั้นยังร้อนอยู่ยังใหม่อยู่นะครับ
หยิบไป หยิบไปหยิบไปหนึ่งชุด
หนึ่งถุงก็หนึ่งครอบครัวสบายๆนะครับ
หนึ่งชุดนะหนึ่งชุดนะ
เป็นโครงการที่ชื่อว่าโครงการปันน้ำใจต้องใส่ถุงก็แปลว่าทานที่นี่ไม่ได้นะครับต้องใส่ถุงไป
ตรงนี้จะได้ใกล้ๆหน่อยตรงนี้มันจะเข้า
นะครับต้องใส่ถุงไปเท่านั้นนะครับหมายความว่าเราจะทำที่นี่ก็ได้
หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยมา
ใส่ถุงไปแล้วหยิบน้ำไปนะครับหยิบน้ำไปเองเพราะว่าน้ำก็1ชุดนะครับก็จำนวน3ขวดนี่แหละนะครับ
หยิบเลย มาเดี๋ยวมันจะไป
ก็ผลัดกันนะครับช่วยกันแจกครับตอนนี้
ยอมไป
ทุกที่ก็แจกบ้างนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่าย ปันน้ำใจก็ช่วยกันแจกนะช่วยกันแจกเราช่วยกันนะครับ
แบมือข้างล่างแบมือข้างล่าง
ก็ถือว่า งานนี้เป็นงานที่เราจะต้องทำด้วยกันที่
หยิบไปหยิบไปหยิบไป น้ำไปน้ำไป
ความรักความสมัครสมานสามัคคีความปรองดองนะครับทำให้งานวันนี้ได้เกิดขึ้นนะครับและก็เป็นที่น่าจะพออกพอใจของชาวบ้านทั่วไปนะครับ
แบมือแบมือหยิบน้ำเลย แบมือแบมือข้างล่างแบมือไว้สองมือสองมือ
ที่ได้เข้ามา
สองมือเนี่ยหยิบไป
รับตรงนี้เชิญครับเชิญ
ไป
ครับรับเลยนะครับ
หยิบเดินมาหยิบน้ำเลย
ตอนนี้ ท่านที่ใส่เสื้อสีส้มเดินมามองเหมือนคนบ้านสเต็กนะ บ้านสเต็กนั้นก็มารับทุกครั้ง แสดงว่าดูระบบ การถ่ายทอดนะครับแล้วก็มาทันประจำนะ
มาแจกบ้างมา
มาเป็นประจำ ตอนนี้ก็มาแล้วแม่แจก
แจกไป คนละ5ชุด5ชุด
ลองถามมาช่วยกันแจกมา
คนละ5ชุดไป
แจกไปเลยหยิบน้ำไปเลยหยิบน้ำไปเลยลูกเอาน้ำไปเลย
มา ยอมถามยอมถามมายอมถามมา
ก็เดินผ่านเลยนะ เดินผ่านไปเลย
ยอมถามมา
ลำเลียงอาหารขึ้นมาลำเลียงอาหารขึ้นมาส่ง
ยอมใหม่ไปอ้อมไปนี้ยอมไปนี้ไปนี้ไปนี้
ส่งไปส่งไปช่วยกันช่วยกันนะ ทีมงานปันน้ำใจเราวันนี้ก็ขึ้นแล้วเป็นที่ตอบรับของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะโดยทั่วไปไม่ได้จำกัดเขตไม่ได้จำกัดตำบลทุกท่านทุกคนที่ผ่าน